พี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ โอ้ยตะโคกกระหนักเหรอ โอ้ยหนักโคก พี่น้องมาตำบักหุ่งกินเที่ยงมื้อนี้ ตำบักพริกแห้ง บ่มีบักพริกสดเอาบักพริกแห้งก็แซ่บคือกัน พริกแห้ง ตำบักพริกแล้วก็ใส่กระเทียมนำจักกีบหนึ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งจะเป็นหยังมักใส่กระเทียม เกลือเทศใส่ ใส่บักเขือเทศจักหลายเติบพี่น้องเพราะว่าตำหลายอยู่ เหลือเพิ่นสวนหน่อยหนึง สวนเราอยู่กินแต่ตำบักหุ่ง น้องบักกอก บักกอกใส่ซองแข็งไปพี่น้อง ใส่บักกอกนำ จักสองหน่วย บักนาว นาวน้ำดีเลยว่ะ นาวน้ำดี ใส่หยังแน่ ใส่น้ำตาล ออกเปรี้ยวหวานจักหน่อยเนาะพี่น้องแซ่บ ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อยากแซ่บก็ใส่หลายๆ ขาดบ่ได้ ปลาแดก สองทัพพี บ่เข้มดอกปลาแดก ใส่หลายๆก็บ่เข้ม ตามด้วยน้ำปลา สิตำแซ่บๆพี่น้องวินแดด ใส่หยังอีก น้ำมะขามเปียก ขามเปียกใส่หน่อย นี่น้ำ ยั่วๆใส่กันบัดนี้ เอาเส้นบักหุ่งใส่พี่น้อง บ่ใส่หลายนี่ไปแต่พญาสน นี่สิเฮ็ดแบบตำซั่ว ใส่กุ้ง ใส่กุ้งสดพี่น้องบัดนี้ กุ้งสดตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆมื้อนี้อยู่แมคโคร ตีนไก่ ตีนไก่ใส่ลงไป กุ้งลวก มีทั้งบ่สด มีทั้งสด เอากุ้งสดใส่ด้วย กุ้งดิบกับกุ้งสุกใส่พี่น้อง เส้นข้าวปุ้นใส่บัดสุดท้ายพี่น้อง จั่งบ่เละ ยั่วๆ พอมันเข้า บ่อยากตำแฮงแล้วมันสิเละ เส้นข้าวปุ้นเฮา อู้ย พี่น้องแซ่บ พุ้นน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำซั่วกุ้งสด กุ้งสุก ตีนไก่พี่น้อง คาครกอยู่นี่นะพี่น้อง ก็ได้เทอยู่ ตำใหม่ๆ มื้อนี้คืออยาก เทบึ้มลงเลย <laughs> อย่าเหี่ยเด้อ พี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ โอ้ย ตะโคกกะหนักเหรอ โอ้ย หนักโคกเด้เนาะ มาบัดนี้พี่น้อง มากินนำกัน กินน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวสิตำแล้วพี่น้องเอ้ย เส้นอืดเบิด เดี๋ยวสิได้อัดคลิป มีน้ำให้ซดบ่บุ มีน้ำบ่ มา มาบัดนี้พี่น้อง กินนำกันจ้า ตีนไก่ ตีนไก่แทะออกเอง ต้มมาแล้วเอากระดูก แทะกระดูกออกเองพี่น้อง นัว นัวปลาแดก ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ใส่ช้อนบ่ถนัด ไข่สองหน่วย อันนี้กุ้งมันสุก กุ้งดิบก็มีพี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่กุ้งนะ ตำใส่ข้าวปุ้นนำพี่น้อง น้ำมันบ่มี โอ้ยอยากได้เสียงรถ เสียงรถพี่น้อง อยากไล่แหน่จังหน่อยขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย งั้นไกลถนน ตีนไก่ยั่วๆ สุดยอด แซ่บๆเด้พี่น้อง ใส่เส้นหลายบ่มีน้ำ เส้นอืด ตำไว้โดนน้ำแหละพี่น้องเส้นเลยอืด เดี๋ยวสิตั้งกล้องเดี๋ยวสิเฮ็ดหยังแล้ว การจอง กุ้ง ตำตีนไก่ใส่ กุ้งสุก กุ้งสุกพี่น้อง ทำยังไง นุ่ม หวาน ไม่ออกไปว่ะ ดูเลขนำกันพี่น้องเลย กินตำบักหุ่งแล้วเป็นรุ่นเลข มื้อนี้มีเฮ มื้อนี้มีเฮ <laughs> ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีเด้อมื้อนี้เด้อ อ้าว กุ้งตัวใหญ่ค่ะ เพิ่มน้ำค่ะ มีแฮง ซดน้ำตำบักหุ่งมีแฮงเลยเนาะ เผ็ดพอดี ผู้ใดสิถืกเลขเนาะพี่น้องมื้อนี้ มาก็อยากออกกล้อง ตีนไก่ พอแล้วพี่น้อง จะลุ้นเลขต่อ เสร็จแล้วลาพี่ลาน้องแล้วพี่น้อง ขอฝากช่องนำเด้อ สาวต้อยพากินพาแซ่บจ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า